ชื่นมื่น คู่รักสายบุญบินลัดฟ้าทำบุญไกลถึงเนเธอร์แลนด์ จับตาข่าวดีทายาท คู่รักสายบุญแพนเค้กเขมมนิดและสามีสารวัตรหมีบินลัดฟ้าไปพักผ่อนและทำบุญไกลถึงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์หลังจากไม่ได้ไปนานกว่า หก ปี โดยสาวแพนเค้กได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวดีๆผ่านไอจีว่า แล้วเราก็ได้กลับมาอีกครั้งจริงๆแล้วเกิน หก ปีค่ะ เวลาผ่านไปไวมากตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่พีพี่เอชวนแพนและครอบครัวมาทำบุญ เพื่อช่วยกันซื้อที่สร้างวัดพุทธวิหาร อัมสเตอร์ดัมจากวันนั้นจนถึงวันนี้ วัดมีการพัฒนาไปเยอะมากค่ะ จากผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ช่วยกันและวันนี้อีกหนึ่งพิธีสำคัญคือ งานปิดทองฝังลูกนิมิต ลูกนิมิตที่เราจองกันไว้ตั้งแต่หลายปีที่แล้วค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ